จ้ากราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก love ทุกไลค์จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจงวดประจำวันที่ยี่สิบเดือนเก้า สองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ยี่สิบกะมาเบิ่งผลสรุปวันที่สิบเก้ากันก่อนเนาะจ้ะเนาะสูตรวัดใจว่าน้องจอยให้ตัวใดไปแน่จ้ะ สูตรวัดใจวันที่สิบเก้าน้องจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่เจ็ดแล้วก็แปดเนาะเด่นเจ็ดเด่นแปดวิ่งลูดจ้ะ ผลสรุปหน่วยเฉพาะกิจเก้าแปดสาม เก้าแปดสามนี้น้องจอยก็มาเข้าตรงตรงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าชุดกันจ้าแปดสามเนาะจ้ะเนาะแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมจ้า ปังมากๆเลยจ้าพี่น้องจ้าแปดสามเข้าหน่วยเฉพาะกิจสองตัวบนตรงๆแล้วก็มาเข้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดเนาะจ้า สองตัวล่างเฉพาะกิจห้าสอง ห้าสองน้องจอยรูดไปเนาะจ้ะเนาะ หน่วยพิเศษ สองสี่สี่ สี่สี่น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะ หน่วยพิเศษสองตัวแปดสี่ แปดสี่น้องจอยจ้อบอกเข่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยจ้อแปดสองแปดหกแปดเก้าพี่น้องจ้าแปดสี่น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะอ้าวน้องจอยมาเข้าเด่นแปดวิ่งลูดแปดจ้ะสายวิ่งสายหลุดมาตรงๆเนาะจ้ะเนาะหน่วยพิเศษจ้ะแปดสี่เนาะ หน่วยปกติเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าน้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยมีแต่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่จ้ะพี่น้องจ้าเจ็ดหก เจ็ดห้าห้าเจ็ดน้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยมาเข้าเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดจ้ะ สายหลุดสายวิ่งมาเนาะจ้ะเนาะหาเจ็ดเจ็ดหาจ้ะ ปกติสองตัวเก้าศูนย์ เก้าศูนย์น้องจอยก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานน้องจอยเอาเก้าศูนย์อยู่เก้าศูนย์บ่มาเมื่อวานเก้าศูนย์มาเมื่อนี้เนาะจ้ะเนาะ วี ไอ พี จ้ะพี่น้องจ้า วี ไอ พี นี่เจ็ดหนึ่งสองจ้าเจ็ดหนึ่งสองน้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ สองตัวล่าง วี ไอ พี แปดเก้า แปดเก้าน้องจอยเข้าตรงตรงแปดเก้าเนาะจ้ะเนาะตรงตรงเลยจ้าพี่น้องจ้าปังปังจ้า สำหรับหน่วยสูตรวัดใจวันที่สิบเก้าเนาะจ้ะเนาะเข้าตรงตรงเลยจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็มาเข้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดเนาะสำหรับฮานอยสูตรวัดใจวันที่สิบเก้าเดือนเก้าน้องจอยเข้าสองน้อยเนาะจ้ะเนาะก็คือ หน่วยเฉพาะกิจแปดสามแปดสามน้องจอยก็เข้าตรงๆแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมเนาะแปดสามจ้าหน่วยเฉพาะกิจแล้วก็มาเข้าตรงๆหน่วย วี ไอ พี สองตัวล่างแปดเก้า แปดเก้าน้องจอยก็เข้าตรงๆแปดเก้าเนาะจ้ะเนาะ ตรงๆเลยจ้าพี่น้องจ้าปังๆเนาะจ้ะเนาะสูตรวัดใจวันที่สิบเก้าจ้ะแล้วก็มาเข้าเด่นเจ็ดจ้ะ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดแล้วก็เด่นแปดวิ่งรูดแปดเนาะจ้ะเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะแปดสี่น้อยพิเศษกับสีขาวตรงๆเนาะจ้ะเนาะสายรูดสายวิ่งก็ถือว่าสีขาวตรงๆเนาะจ้ะเนาะน้อยพิเศษสองตัวล่างแปดสี่จ้ะแล้วก็เด่นเจ็ดเนาะเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดน้อย ปกติห้าเจ็ดเจ็ดหาเนาะจ้ะเนาะสายรูดไปวิ่งกับสีขาวตรงๆเนาะจ้ะเนาะน้องจอยกับเขาไปสองน้อยจ้ะพี่น้องจ้าตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรวัดใจจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ยี่สิบเดือนเก้ากะมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางมีเขามีรุดนะจ๊ะเนาะปรับปรุงกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นตัวเลขก็ได้มาจากการคิดคำนวณเองเนาะจ้ะเนาะอาจจะมีเขามีรุดจ้ะพี่น้องจ้ะปรับปรุงกันไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับวันที่ยี่สิบฮานอยสูตรวัดใจน้องจอยจะให้เด่นอยู่ที่ สอง สามเด่นสองเด่นสามวิ่งลูดจ้ะสายวิ่งสายลูดกับหามพลาดเนาะจ้ะเนาะวิ่งลูดจ้ะ ตัวเจาะ สองศูนย์ สองสี่ สองหก สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า ชุดกัน ชุดกันก็จะมี ห้าสี่ สองแปด สามหก เก้าหนึ่ง คู่เด่นเดี๋ยวน้องจอยจะยกคู่เด่นลงมาให้เนาะคู่เด่นสอง สามจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะ ตัวเน้นก็จะมี สามเก้า สองสี่ สามหกจ้ะอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้จดไปได้เนาะจ้ะเนาะใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้ะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้ะแนวทางมีเขามีรุดเนาะจ้ะเนาะปรับปรุงกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า